ในทุกเช้าที่ตื่นลืมตา มันดูช่างมีความหมาย ถนนทุกสายที่ออกเดินทางเหมือนมีอะไรให้ค้นหา อีกสายรุ้งในยามหลังฝน สดใสกว่าที่เคยมองมา เหมือนโลกทั้งใบดูสวยกว่าอย่างไม่เคยเป็น ตั้งแต่เธอเข้ามา ทุกสิ่งก็ดูเปลี่ยนไป ฉันนั้นรู้สึก ได้ถึงคำว่าใช่ ตั้งแต่นาทีที่เริ่มผูกพัน โอ้เป็นความลงตัวของหัวใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็อยู่ที่วังจักรพงษ์อีกแล้วนะคะ บรรยากาศสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นบ้านที่มีบรรยากาศของความเป็นไทยนะ เราเห็นวิววัดอรุณอยู่ไม่ไกลนะคะ วันนี้ก็มาดูแลงานให้กับคุณแนนซี่แล้วก็คุณเบนค่ะ ทั้งคู่นะคะบินไกลมาจากเยอรมันเลยพร้อมกับแขกอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่บินมาสำหรับงานนี้ เรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็warm welcome กับทุกๆคนค่ะต้อนรับกันด้วยความรู้สึกแบบไทยๆ บ้านไทยๆ รวมถึงเมื่อสักครู่นะคะ ก็มีพิธีไทยเป็นพิธีรับไหว้แล้วก็หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังรอบ่าวสาวเปลี่ยนชุดนะคะสำหรับ vow ceremony แล้วก็กลับมาดินเนอร์ที่pavilion ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของงานกันนะ วันนี้พี่ก้อยมาดูแลทั้งหมดทั้งงานเลยค่ะ พร้อมๆกับทีมงานมืออาชีพของพี่เองค่ะ
ตั้งแต่เธอเข้ามา ทุกสิ่งก็ดูเปลี่ยนไป ฉันนั้นรู้สึก ได้ถึงคำว่าใช่ ตั้งแต่นาทีที่เริ่มผูกพันโอ้เป็นความลงตัวของหัวใจ คนเดียวที่ใจฉันเฝ้ารอ เธอฉันพอดี และเธอดีพอยังมากมาย เรานั้นต่างเป็นท่วงทำนองผสมคำร้องที่เพราะกว่าเพลงไหน เหมือนกันได้กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้หัวใจเดียวกัน เหมือนกันได้ กลับมาพบเจอกันใหม่ กับคนที่เคยร่วมใช้ หัวใจเดียวกัน